จริงๆแล้วซันคิดว่าถ้า เราเลิกเกรงใจผู้ที่ผู้ที่เขาเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ได้สักที
เราอาจจะมีความ แบบว่าการลงโทษหรืออะไรก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องว่าใครพูดอะไรใครทำอะไรใครยังไงมันเพราะอะไรเหตุผลจ่ริงๆมันคืออะไรกันแน่
ไม่ไม่ได้เลยมัน ใช แล้วประชาชนชีวิตไม่มีความหมายอะไรเลยเหรอตายไปก็เรื่องมันผ่านไปแล้วพูดได้แค่นั้นเหรอคะ
ใช่ฮะ ฮะ
มันไม่ยุติธรรมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อคราวที่จัดงาน
ครับ
ลำลึก ยี่สิบ ปีนะคะที่ที่ก็ซันจัดอยู่นะคะที่พาศิลปินไปร่วมงานแล้วเราก็ได้มีการทำซีดีออกมาอัลบั้ม
ฮะ ครับ
อันนั้นครบรอบ ยี่สิบ ปีซึ่งผ่านมาสองปีแล้วซึ่งเอ่อเราก็ได้รู้เรื่องราวอะไรเยอะมากซึ่ง เราเราเจ็บนะเราเจ็บหัวใจเวลาที่เราได้ได้ยินที่ผู้ใหญ่เขาพูดแบบนั้น
อืม
เราก็รู้สึกว่าเหมือนอย่างกับที่มวลมหาประชาชนมาต่อสู้ทุกวันนี้ ที่เสียชีวิตไปกี่ชีวิตแล้วที่บาดเจ็บที่ล้มตาย แล้ววันหนึ่ง ถ้าวันนี้เรายอมแพ้ เราปล่อยให้กระบวนการบอกว่าเออเราจะต้องทำอะไรภายใต้กฎหมายนะคะเราจะต้องเกรงใจคนนู้นคนนี้ ถ้าเรายังยังไม่ไม่ปล่อยเรื่องตรงนั้นคำว่า เกรงใจหรือทำตามกฎหมายถามว่า
หรือว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างถาวรมันจะกระล่องกระแล่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะต้องมีการต่อสู้การตายไป
ค่ะ ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะคือเราจะต้องยอมกับกับไอ้ไอ้มหาโจรฉันเรียกอย่างนั้นดีกว่า
อยู่เรื่อยๆนะ ใช่ ฮะ
คือผู้ที่ใจอำมหิตมากๆคือเวลาที่คุณสั่งฆ่าคุณไม่คิดเวลาที่คุณสั่งในการกระทำคำสั่งมันออกจากปากของคุณน่ะแต่ในเมื่อพอมีคนบาดเจ็บล้มตาย
ครับ ครับ
พอผ่านเรื่องราวผ่านไปแล้วคุณจะมาบอกว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วมันไม่ได้ค่ะแล้ว คุณสามารถที่จะนำลูกหรือว่าพ่อแม่ที่ลูกเขาสูญเสียพ่อแม่ไป
อืม
นะคะเนี่ยมีหลายหลายท่านหลายชีวิตหลาย
ครับใช่
ครอบครัวนะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้อันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันผ่านมาไม่ว่าจะเป็น ในยุค ตุลา สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยสิบหกหรือว่าหกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าหรือเหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าสืบเนื่องไปจนถึงพันธมิตรออกมาก็มีผู้เสียชีวิตเหมือนกันจนมาถึงครั้งนี้
พฤษภา ครับ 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 ปัจจุบันนี้
ก็มีคนเสียชีวิตอีกเช่นกันถามว่าใครจะรับผิดชอบใคร
ฮะ ครับ
คือคำตอบนั้นมันอยู่ในสายลมจริงๆซึ่งเราอยากจะให้น้องน้ำได้ถ่ายทอดบทเพลง ระหว่างที่เราคุยกันเราจะได้รำลึกถึงนะคะ <laughs> นะคะเอาโยนแบบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้พูดคุยกันต่อนะคะวันนี้เราถือว่ามาร่วมรำลึกเหตุการณ์พฤษภาธมิฬกันนะคะ เพลงนี้เนี่ยน้องน้ำคะเป็นบทเพลงที่ ณว่อง คารวานมงคลอุทก
ครับ
ได้เขียนไว้บทเพลงที่เกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้เนี่ยมีเยอะแยะมากเลยนะคะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นยุค
ใช่ครับ
ตุลามาพฤษภา
ครับ
มาในยุคนี้ก็เช่นกันแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
คนจะให้คุณค่า ในเรื่องของบทเพลงที่ถูกกลั่นกรองน้อยลง สันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ผมว่ามันมันมันก็ดีไปอย่างนะ
ค่ะ
มันเป็นการรวมความรู้สึก ใน ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลามาเนี่ย
ค่ะ
มันมีการสาดโคลนใส่กันว่าเป็นซ้ายเป็นขวา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะ
เอาละค่ะน้องน้ำ ไปอีก พร้อมไหม <laughs> แป๊บหนึ่ง เนี่ย รายการเป็นแบบนี้พี่ออนคะหลายท่านนี่แบบ เจอพิธีกรงงมากเลยอยู่ดีมันโยนปึ้งไปเลย
ขอขอขอเสริมสักนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะได้ได้
ปัจจุบันเนี่ยที่ผมว่าดีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีการพูดกันแล้วว่าซ้ายขวาคอมมิวนิสต์คอมมาหน่อยอะไรเนี่ยไม่เอามาพูดละแต่พูดว่าเลวหรือดี
ค่ะ ค่ะค่ะ เร็วหรือดี
ผิดหรือถูก
ค่ะ
อยู่แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะนะคะเอาละค่ะน้องน้ำจะเริ่ม บทเพลงแรกคือเป็นการรำลึกเหตุการณ์พฤษภาสามห้าซึ่งบทเพลงบทเพลงนี้ก็เกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าในท่ามกลางการต่อสู้ของภาคประชาชนโดยณว่องคารวานหรือว่ามงคลอุทกนั่นเองฟังได้จากคีตาญชลีค่ะ
ค่ะ
อีกสักกี่คน จะหลุดพ้นจากเผด็จการ อีกกี่ลูกหลานจึงจะต้านทานอำนาจทมิฬ กี่วีรชนที่ล่วงหล่นถมทับแผ่นดิน กี่เลือดหลั่งริน จึงเกิดก่อประชาธิปไตย กี่หากระสุนที่เนรคุณต่อประชาชน อีกกี่กลุ่มโจรจะขุดค้นให้สิ้นซากไป กี่พฤษภากี่เดือนตุลาอีกกี่ตำนาน คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม นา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  นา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  นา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  นานานา นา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  สักกี่คนจึงจะหลุดพ้นจากเผด็จการ อีกกี่ลูกหลานจึงจะต้านทานอำนาจทมิฬ
ชน ที่ล่วงหล่นท้องทับแผ่นดิน กี่เลือดหลั่งริน จึงเกิดก่อประชาธิปไตย
ที่หากกระสุนที่เนรคุณต่อประชาชน อีกกี่กลุ่มโจรที่จะขุดค้นให้สิ้นซากไป กี่พฤษภากี่เดือนตุลา
อีกกี่ตำนาน คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม
คำตอบเหล่านั้น
เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม
คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะบทเพลงที่ ถูกบังคับให้ร้องไม่ใช่บทเพลงของคีตาญชลีแต่ว่าบังเอิญเราพูดถึงตรงนี้พอดี
จริงๆคีตาญชลีเนี่ย เพลงไหนก็ได้ที่เรา
ถ่ายทอดได้
อ่าถ่ายทอดได้
นะคะเนี่ยค่ะเป็นคือหลายครั้งเนี่ยนะคะที่ น้องน้ำถูกเชิญมาในนามของยันหว่างก็ก็ตามทีนะคะแต่ว่าบทเพลงที่เขาถ่ายทอดออกมามันสื่อออกมาเนี่ยมันเป็นบทเพลงที่เรา เรารู้สึกมันกินใจ นะคะมันเป็นตัวแทนได้ถึงบอกว่า น้องๆทั้งสามคนเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ยังไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยซึมซับจากคุณพ่อคุณแม่นะคะอันนี้ซันถือว่าเป็นเป็นพื้นฐานที่ถูกปลูกฝังมานะคะแล้วตัวซันเองก็ได้เห็นพัฒนาการของเขาตั้งแต่เล็กเลยก็ว่าได้
ครับ จริงๆเนี่ยเขาซึมซับกับงาน ต้องเรียกว่างานมวลชนนะพวกเราใช้คำอย่างนั้นอย่างกรณีของ
งานมวลชนใช่นะคะ
เอ่ออะไรนะคุณ อะไรอ่ะ เอ่อที่
ล่าสุดคุณบิลลี่หายไป
ใช่ค่ะคุณ
ค่ะ
อ่า
บิลลี่
ก่อนหน้านั้นก็ที่เรื่องสร้างโรงงาน
ค่ะ
ที่ทางประจวบ
ค่ะพี่เจริญวัดอักษรก็ไปช่วยกันนะคะนักต่อสู้เนี่ยจุดจบนักต่อสู้
ทางอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
<laughs> เป็นแบบนี้นะคะผู้ที่รักชาติ
บ้านบ้านหินกูดบ้านอะไร
นะคะรักชาติรักทรัพยากร หวงแหนทรัพยากรของแผ่นดินจะเป็นแบบนี้จะถูกพวกที่มีอำนาจเหนือกว่าพวกกลุ่มทุนที่อยากจะ กอบโกยนะคะเป็นสมบัติของตัวเองเป็นสมบัติส่วนตัว
ครับ
พวกเราจะมีจุดจบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้นะคะอยากให้ พี่รินมีอะไรจะพูดนิดนึงนะคะในฐานะที่พี่รินเนี่ยเป็นผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงได้ ได้ได้กินใจจริงๆหลายบทเพลงแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านที่จะ บางครั้งอาจจะเชิญพี่รินเนี่ยนะคะไปช่วยร้องเพลง บทเพลงบางบทเพลงที่ อาจจะบอกว่าแต่งมาและอยากให้พี่รินเป็นผู้ที่ถ่ายทอด พี่รินมีน้ำเสียงที่ไพเราะมากๆนะคะพี่รินมีอะไรอยากจะพูดในฐานะที่ วันนี้เนี่ยครบรอบ ยี่สิบสอง ปี ของการต่อสู้ภาคประชาชน
ค่ะการต่อสู้ของประชาชนก็ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดผ่านมากี่เดือนกี่ปีนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ชัยชนะก็จะเป็นของประชาชนเพราะว่าประชาชนของเรามีอุดมการณ์จิตใจอันแน่วแน่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ประชาชนของเรามวลมหาประชาชนของเราตื่นรู้
ตื่นรู้มากขึ้นค่ะ
มากขึ้น นะเพราะฉะนั้น ในพฤษภาของปีที่ยี่สิบสองนี้
ค่ะ
เรามั่นใจว่า ชัยชนะเป็นของมวลมหาประชาชนค่ะ
ซึ่งอีกไม่ไม่นานนี้นะคะเราหวังว่าไม่นานนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะให้ตรงตามที่ลุงกำนันได้รั่นวาจาไว้นะคะวันที่
ไม่ไม่นานนี้ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ก็ขอให้วีรชนที่ หลับอยู่บนถนนราชดำเนินแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ได้ช่วยหนุน เป็นพลังให้กับพวกเรามวลมหาประชาชนด้วยนะคะสันพูดไปก็ขนลุกไปนะคะจากการที่ ตัวสันเองอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พฤษภาหรือตุลานะคะแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์การต่อสู้ภาคประชาชนแล้วก็ ทำให้ได้มาอยู่บนถนนเส้นนี้แล้วก็ได้ ได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่วีรชนเหล่านั้นได้ได้เสียสละ จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ซึมซับและจนกระทั่งมาถึงวันนี้เราถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เนื่องจากว่าอยากจะสืบทอดและสืบสานเจตนารมณ์ของวีรชนเหล่านั้นนั่นเองนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเอ่อมีอีกหนึ่งบทเพลงที่ เป็นที่รู้จักของวงคีตาญชลีแล้วก็ตัวซันเองก็ชอบมากๆเลยและซันก็เข้าใจว่าหลายๆท่านชอบและหลงใหลในบทเพลงบทเพลงนี้ของคีตาญชลีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการ ต่อสู้เหมือนกันก็คือเพลง นกเขาเถื่อน
ค่ะ
มีสองเวอร์ชันใช่ไหมคะ
ค่ะในในมีนกเขาเถื่อนที่เป็นความรักความห่วงใยของแม่นะคะสอนลูก
ค่ะ
นกเขาเถื่อนแม่ ให้ให้ลูกอยู่เรืออยู่เรือนเลี้ยงน้องนะคะแม่แม่ไปทำมาหากินเลี้ยงลูกแล้วก็ในในช่วงของพฤษภาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นนกเขาเถื่อนภาคสอง ที่ลูก แม่อยู่บ้าน
ต้องไปต่อลูกต้องไปต่อสู้
ให้ลูกไป ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ฉันขอเวอร์ชันสอง <laughs> นะคะ เอานะคะก็เดี๋ยวให้มวลมหาประชาชนนะคะได้ ได้รับฟังบทเพลงบทเพลงนี้ซึ่งบทเพลงเหล่านี้หาฟังยากนะคะ <laughs> บทเพลงที่มีคุณค่าบทเพลงที่มีความหมายหาฟังยากนะคะ นกเขาเถื่อนจากคีตาญชลีค่ะ
เจ้านกเขาเถื่อนเอ๋ย แม่อยู่เรือนเลี้ยงน้อง ไปเถิดไป เรียกร้อง ประชาธิปไตยเอ๋ย ลูกเอ๋ยแม่จะพิเพรยอย่างไร ถึงความเศร้าโศกใจ ของคนไทยทั้งลา เมื่อนกสีเหลืองถูกฆ่ากลางเมืองเกลื่อนตา